V-Cross นะครับมีให้ 2 เบาะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงที่เก็บของก็จะมีคำว่า V-Cross แล้วก็เป็นสีทองแบบสีทองไฮโซ นะครับ หน้าจอก็เป็นจอ Navi นะครับ เป็นจอ Navi นะครับ นะแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้6 speed นะครับเกียร์ออโต้6 speed แล้วก็มีที่เข้าเกียร์นะครับที่เป็น 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ ก็วันนี้ผมมีรถกระบะเข้ามาใหม่นะที่ผมแจ้งว่าตอนแรกมีคันหนึ่งแล้วก็ดันขายดีนะ ก็เลยซื้อเข้ามาอีก 2 คันนะรอบนี้ก็จัดให้ราคาเท่าเดิมนะครับ เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ เป็นตัว V-Cross V-Cross เนี่ยคือตัวท็อปสุดของ Isuzu เลยนะครับ ตรงปี 2019 นะครับ พอเป็นปี 20 เนี่ยเปลี่ยนโฉมแล้วเป็น V-Cross Max นะครับ ก็วันนี้เอาตัวที่ต้องบอกว่าราคาหายไปเยอะพอสมควร นะครับ ผมเคยขายตัวนี้ที่ผมบอกกัน700,000กว่า 800,000กว่านะครับ แต่วันนี้ทั้ง 2 คันนะ ราคาไม่ถึง 650,000เลยนะครับ คันแรกนะครับ เป็นคันนี้นะปี 2018 คันนี้ปี 2018 นะครับ เป็น Isuzu Dmax V-Cross นะครับ 3.0 เกียร์ออโต้ไมล์120,000นะครับ ราคาเสนอขาย 589,000 บาท 589 นะครับ ด้านหน้าตรงรุ่น V-Cross เลยไฟโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังกันชนนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด V-Cross ชัดๆ รถเพิ่งซื้อเข้ามาทั้งคู่เลย นะครับนะชุดกันชนสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ แม็กเป็น two-tone แบบนี้ ยาง SUV นะครับ V-Cross นะ signature คือสีนะครับ ตัวกระจังกันชนแล้วก็หูกระจกแล้วก็โลโก้ตัวนี้ นะครับ ที่บ่งบอกความเป็น V-Cross นะครับกุญแจก็เป็น Smart Keyless นะครับ แล้วตัว V-Cross เนี่ยก็จะมีตัวนี้มาให้ sport bar เขาเรียก sport bar นะถ้าเป็น Revo ก็จะเป็น Rocco Rocco จะมีแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็น X Series ก็จะไม่มีนะมันจะมี Rocco TRD นะครับ ถ้าเป็น Isuzu ก็จะเป็น V-Cross ที่มีแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบ ESC นะครับเป็นระบบช่วยขับขี่การปลอดภัยนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่สวยๆ เดิมๆนะครับ โลโก้อยู่ครบ โลโก้ Isuzu โลโก้ Z p e t นะครับ โลโก้ DDI นะครับ กล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ ฝาท้ายแท้เดิมนะครับ ไม่บุบไม่เบียดไม่เคาะไม่แกะนะ ซ้ายขวาเหมือนกัน นะ ซ้ายขวาเหมือนกัน นะครับ เดิมๆแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยโลโก้ก็ครบหมดแล้วนะ4x4โป่งลงโป่งล้อมีให้ครบ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน นะครับ ตอน2นะสำหรับตัวนี้นะ ตอน2นะครับ ก็จะเป็นโทนเบาะหนังนะ จะเป็น มันไม่ใช่ two-tone แล้วนะ มันเป็น3โซเออ3สีละ มันจะมีสีแดง สีเลือดหมู แล้วก็สีที่เป็นลาย Kevlar แบบนี้นะ แต่เป็นหนังหมดเลย แต่เป็นหนังหมดเลยนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ V-Cross นะ อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นหลังคา หลังคาเขาจะบุสีดำมาเลย สีดำมาเลยนะครับ แล้วก็มี sound light surround ตรงนี้ 2 ฝั่งซ้ายขวา นะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัว Isuzu Dmax V-Cross นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่นะครับ V-Cross ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ตกรุ่นน่าใช้งานนะครับ เพราะว่าด้วยกำลังเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน4ล้ออีกต่างหาก เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีล็อกความเร็วมีทุกอย่าง นะครับ ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับนะ นี่สวยนะโลโก้ที่เขาปักมาเนี่ย V-Cross นะครับมีให้ 2 เบาะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงที่เก็บของก็จะมีคำว่า V-Cross แล้วก็เป็นสีทองแบบสีทองไฮโซ นะครับ หน้าจอก็เป็นจอ Navi นะครับ เป็นจอ Navi นะครับนะแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้6 speed นะครับเกียร์ออโต้6 speed แล้วก็มีที่เข้าเกียร์นะครับที่เป็น 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เป็น keyless นะครับ เป็น keyless นะครับ ปุ่ม push start นะครับปึ๊บนี่ นะพวงมาลัยเป็น full multi function นะครับ มีล็อกความเร็ว มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเลขไมล์กันเลย 126,900 นะ คันนี้คือ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สีเทา ราคา 589,000 บาท ราคา 589 เท่านั้นนะครับ กับ V-Cross คันนี้นะ เลือกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ จะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ ห้องเครื่องนะ เราการันตีอยู่แล้วนะ โครงสร้างนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีนะครับ มีรอยตรงไหนแจ้งผมมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดู 2 จุดจบๆนะ ไม่ต้องดูเยอะว่าถ่าย 2 คันนี่นะ นะครับ ดูหัวน็อต นะครับ ฝาโปรงไม่แกะ แก้มไม่แกะ นะครับ คานฝั่งนี้ ไม่แกะนะ แค่นี้จบ แค่นี้จบแล้ว นะ เนี่ยรถเดิม รถเดิมจะเป็นสภาพแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ คันต่อมาเป็นสีขาว เป็นสีขาวมุกนะ คันนี้เป็นสีขาวมุกปี 2019 ปี 2019 นะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แต่ไม่เยอะนะ 605,000 ไม่ใช่ 650,000 นะ 600,605 V-Cross สีขาวไมล์120,000เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันเลยนะ ตัวกระจังกันชนคิ้วฝากระโปรงเป็นสีเทาเหมือนกัน นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime นะครับ แล้วก็ LED มีให้ นะครับ คันนี้ก็แม็ก two-tone เหมือนกันดิสกูน่าแต่คันนี้จะได้ยางโยโกฮาม่า นะ ได้ยางโยโกฮาม่าไปนะ รถสวยๆ นี่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับ แล้วคันนี้ก็นี่ด้วยเนี่ย โลโก้ บ่งบอกความเป็น V-Cross นะ ความที่เป็นตัวรถ Highlander ยกสูงนะครับ ติดสติ๊กเกอร์แบบนี้สวยเลย สวยเลยนะเขาเรียกเป็นลายพราง ลายพรางไม่รู้พรางใครนะครับ โลโก้4x4 ครบๆนะครับ ด้านท้ายก็ไฟนี่ก็เดิมหมดนะ ฝาท้ายเดิมนะ สีขาว กล้องมองหลัง มือเปิดโครเมียมนะครับ liner เดิมหลังเดิมท้ายเดิมนะครับ นะ นี่เดิมนะครับรถสวยเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบสีเทาก็ดูสีขาวไปก็ได้นะภายในเดี๋ยวไปดูนะจริงๆแล้วเหมือนกับคันเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครชอบสีขาวแล้วอยากดูภายในก็แบบนี้เลย นะครับตัวเบาะก็เป็นหนัง3สีนะครับที่เท้าแขน สีหนึ่ง นะตัวปีกเบาะสีหนึ่งตัวพนักพิงสีหนึ่งนี่นะคนละสีกันทั้งหมดเลยนะครับหลังคาดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหน้า กุญแจ keyless เหมือนเดิม กุญแจ keyless เหมือนเดิมนะครับ นะตัวเบาะก็ลายเดียวกันเหมือนเดิมด้านหน้าก็เดิมๆแบบนี้เลยนะเป็น V-Cross นะครับเดี๋ยวผม on สวิตช์ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ นะครับแอร์อัตโนมัติปรับแบบนี้ปรับแบบนี้นะครับปรับแบบนี้ นะครับ USB <coughs> Power Outlet มีให้หมดนะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับแล้วก็เกียร์ 2 high 4 high 4 low แบบนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น full multi function full multi function นะครับเอาใครกดเลขไมล์หายไปแล้ว นะผมกดกลับมาก่อนนี่เลขไมล์คันนี้ 125,354 โล ไม่ diff กันไม่ถึง1,000 โลครับ นะถ้าใครชอบสีขาวก็คันนี้ถ้าใครชอบสีเทาก็คันนู้นและราคาต่างกันนิดเดียว589กับ605อ่ะ ต่างกันนิดเดียว ต่างกันนิดเดียว นะครับ แล้วห้องเครื่องนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะมาดูนะโครงสร้าง นะครับ สวยไหมหัวน็อตกริป นะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเนียนกริปเนี่ยแค่นี้รู้แล้วว่ารถเนี่ยเดิมหมดเลย นะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็น FC นะครับและสนใจ Isuzu D-Max V-Cross นะครับทั้ง2คันนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยอยู่ไม่นานราคาโปรโมชั่นตอนนี้ต้อนรับสงกรานต์เลยใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับ D-Max V-Cross รอคุณอยู่นะราคาเริ่มต้น589นะครับคันนี้605นะครับสำหรับใครที่ต้องการก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเราพบกันคลิปหน้าครับ